มาถึงแล้วค่ะ ที่นี่อุทยานพระพิฆเนศคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราซุ้มประตูทางเข้าสวยงามมากๆค่ะ รู้สึกได้ถึงความขลังความศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ประตูทางเข้าเลยค่ะ ภายในประดับต้นไม้มีความร่มรื่นบรรยากาศดี ลมเย็นสบายมากค่ะ อุทยานนี้เป็นที่ประดิษฐานองค์เทวรูปพระพิฆเนศปางยืนเนื้อสำริดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก มีความสูง 39 เมตร องค์เทวรูปสวมมงกุฎและกำไลลายดอกบัว มีพระหัตถ์สี่ข้าง ถือพืชพันธุ์ทางการเกษตร ได้แก่ ขนุน กล้วย มะม่วง อ้อย ด้านล่างเท้าข้างหนึ่งกำลังก้าวไปข้างหน้า เพื่อแสดงถึงความก้าวหน้า เชื่อกันว่าพระพิฆเนศปางยืนเนื้อสำริดจะดลบันดาลให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนาสัมฤทธิ์ผลแก่ผู้สักการะบูชา ขอที่ไหนไม่สำเร็จให้มาขอที่นี่จะสัมฤทธิ์ผลค่ะ ที่นี่มีองค์พระพิฆเนศประจำวันเกิดด้วยนะคะ แต่ละปางมีบทสวดเฉพาะวันให้ค่ะ ไปถึงอันดับแรกให้กราบสักการะขอพรองค์พระศิวะและพระแม่อุมาก่อนนะคะ ด้วยการจุดเทียนดอกบัวแล้วลอยน้ำที่อ่างถวายค่ะ แล้วค่อยเข้าไปด้านในนะคะกราบสักการะองค์พระพิฆเนศได้เลยค่ะ ด้านหลังอุทยานจะเป็นแม่น้ำบางปะกง อากาศดีมากๆนะคะ ท่านใดสนใจมากราบสักการะอุทยานเปิดตั้งแต่ 9 โมงปิด 5 โมงเย็นนะคะ แล้วแวะมาขอพรองค์ท่านกันค่ะ